ป๊า ต่ำลึกกิโล รถต่ำทางโค้งสารคำ มีรถ เค เอ็น คันหนึ่งอยู่ในเฮือนพุ่นน่ะ มีคนคอยจะไปงัดออกมาจากรถอยู่ในเฮือน ลัดโค้งมาเลย ลัดมาจากทางหลังต้นไม้มาเลย เข้าไปเฮือนเลย โอ้ น่าจะเสียชีวิต โอ้ อีตนเรา มาคนเห็นก็จะออกมาเนาะ คนอยู่ในเฮือนเป็นหยังบ่ เป็นหยัง ได้ยินเพิ่นว่าคนในเฮือนนั่งอยู่นอกนี่ล่ะ บ่มีไผเป็นหยังปลอดภัยทุกคน โอ้ เป็นผู้เฒ่าเดะ อายุประมาณแปดสิบแปดหาแปดสิบสองปี ขออโหสิกรรมเด้อตู้เด้อ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ โอ้ เอ้ย หมา อาจจะเป็นญาติพี่น้องเรา โอ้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  โอ้ อีถ่วนเราเด้ คนมามุงเบิ่ง ทางโค้งต่อหน้าหนองสารคำเลย โค้งโรงงานเบียร์คลองน้ำลงดอนฝ้ายนี่นะ ทาง พุ่นนะ รถคันนี้จอดไว้หน้าบ้าน ตำดันไปพุ่นเลย โอ้ โอ้ย อีตนเราเลยประตูนะ โอ้ ไปดีทั้งสุขเด้อตู้เด้อ ไปบ่อนเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อพุ่นเด้อ โอ้ย ตนเรา แปดสิบสองปีว่าซั่น
เออ ยังบ่ไปหยังแต่ว่าวิทย์หน้าแฮงไป
โอ้
เออ งานหมู่เลย
ขี่ลัดทางหลังต้นไม้พุ่นเลย มัน มัน มันเป็นโค้งทบศอกเลย มันก็บ่ศอกปานใดดอก ลัดไปพุ่นเลย ไปตำเอารถคันสีแดงแล้วฟงเข้าไปในเรือน รถอยู่ในเรือนพุ่นเดะตอนนี้ เขามางัดออกมาเมื่อกี้นี่ โอ้ คนมาเบิ่งบักหลาย ผู้ใดน้องโรงงานเบียร์กำลังเลิกเวียกมา โอ้
หน้าแม่วันนี้หน้าของงานเสีย
พุ่นน่ะคันสีแดง น่ะรถคันนั้นอยู่ในเรือนพุ่นน่ะ
เออซื้อปางเด้อ
พุ่นน่ะเห็นบ่
นางน้ำเบียร์
อยู่ในเรือนเลย ใครแต่คนในเรือนปลอดภัยบ่เป็นหยัง
จักเจ้าเป็น
เขางัดเอาออกมา ตอนนั้น
อันได้เดิน
รถดับเพลิงมาละไอ้น้องดับเพลิงงัดออกมากับกู้ภัย
อันคันนี้
อันนี้รถรถจอดอยู่นอก
จอดอยู่นอกนี่จอดนี่นะ
ข่าวสองเจ็ด
แล้วเราใส่เบรกมือไว้เรียบร้อยนะ มันเหาะมาเลยว่ะสัน เหาะมาต่ำ
เข้าไปในเฮือนพุ่นน่ะ
อ๋อรถไงเจ้าอยู่นี่
ค่อยไปค่อยมานะพี่น้องเด้อ
อันรถ
สิ่งที่ยามที่เกิดมาอันบ่อยากให้เกิดก็เกิดอันบ่อยากให้เป็นก็เป็น
เจ้ากับบ่เป็นตู้เค้กเจ้าบ่เป็นมุนเบิดละบอก
ขาดถือคอถือเข็นอันนี้รถจอดอยู่ในบ้าน
ป้ายอย่างล่ะ
เพิ่นก็มาตำเอาพุ่นน่ะรถน่ะเข้าไปในพุ่น
โอ้โตโยต้าไฟฟ้าที่บอกแม่น
โอ้คันเฮือนเฮ็ดบ่ดีเลยสิตกมาทางหลังบ้านนี่มันเป็นหนอง
เบิ่งดีๆดู
เป็นตะลิ่งสูงๆเด้พุ่นน่ะ
ป้ายรถ
โอ้
เค เอ็น
เพื่อนเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า พี่น้องเด้อ ได้เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเด้อ เพื่อสิได้เก็บเอาเหตุการณ์ต่างๆของบ้านของเมืองมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นคติเตือนใจกัน